สวัสดีครับ ก็มาอยู่ช่อง A.R.T ก็แท็กเด็กตะวันตนกายนะครับ วันนี้ผมก็มาแกะพัสดุของผม อ่ะ ผมจะเปิดให้ดูทันทีว่ามันเป็นอะไรนะครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือ รั่วลึก รู้ทัน รั่วลึกรู้ทันประกันชีวิตนะครับผม อ่ะ คุณอยากดูแบบสลับไหมครับ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าใครแบบอยากใช้ชีวิตในอนาคตก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ